สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับมื้อนี้มาฟังเจวันนะครับผม มีแนวเด็ดๆให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาฟังกันทั้งช่องนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผมไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ กลับจากวัดป่าโนนจำปาเนาะค่ะเนาะ กะปู่เพิ่นก็ให้ ปู่ชีปะขาวเพิ่นก็ปล่อยตัวเลขให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ปู่ชีปะขาวเพิ่นปล่อย เก้าเจ็ดศูนย์ ปู่กับห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ เก้าเจ็ดศูนย์กับห้าเก้า แล้วปู่ ปู่ตานี่บอกว่า ข้ามหมาก ข้ามหมากแปดค่ำ กับขันหา ข้ามหมากแปดขันหานะคะนะ กับแปดหานะคะเนาะ แล้วก็ ปูปูตาย่ำอย่าลืมเก้าศูนย์นะคะเนาะ ก็ในตัวเดียวกันล่ะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ มือนี้มันกะ บ่มีบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดเนาะค่ะดอกไม้ซื้อมาแต่โดนแล้วจะแต่งดอกไม้แหน่จักหน่อยค่ะ ปล่อยถิ่มโดนหลายหลายเดือนแล้วค่ะ บ่มีเวลาได้เบิ่งแล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ ปลูกไว้หมาจะขาบไปใส่ค่ะหมาก็มึนมึน ก็มีหากประมาณนี้ด้วย นี่ค่ะ มันก็บ่มีเวลาได้เบิ่งหมาหมาเราไปเป็นพุ่มเลย นำหาก็บ่เห็น น้ำปักมือ นี่เนาะค่ะเนาะ มันซื้อมาแต่โดนแล้ว บ่มีเวลาได้เบิ่งได้ดูแล ก็สิเอาไปจัดใส่หน้าห้องค่ะ พอดี สร้างเพิ่นเฮ็ดห้องให้หัวตะแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะจนจนเหี่ยวหมด เดี๋ยวมันสิเพาะไว้ค่ะบ่ขายค่ะเดี๋ยวเพาะไว้หลายๆก่อนผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวมันสิแบ่งให้ไปปลูกนะคะเนาะ เดี๋ยวเอกเมียนของอยู่ค่ะกำลังตกแต่ง บ้านอยู่ มันก็โอ้น้ำล่ะ น้ำก็คมคมค่ะ ปักมือมันหลายรอบแล้ว มาหน่อยก็หลายหลายค่ะ
เอาขั้นขั้นน้ำเงินเขาเอา ปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
กำลังเฮ็ด YouTube กำลังถ่ายคลิปเจ้าของเล่น <laughs> ค่ะบ่มีเวลาได้เบิ่งดอกไม้ก็จนเหี่ยวหมดแล้ว
อันนี้จะไปสิ
หมาก็คาบหมาก็คาบไปค่ะ หมาก็มีแต่ตัวมันมึน
โอ้ยช่วงนี้มันช่วงนี้มันมาไอ้ตัวมาขาดตัวต่างกันอยู่
ค่ะ
ยอดตัวนี้
เจ๊เอกอะ ซื้อรถมาซ่อมขายนะคะเนาะ
หลายพวกนั่นแหละ เขาพี่ก็แล้ว
อันผู้ใดอั่น อยากได้มอเตอร์ไซค์ราคาถูกๆเสี่ยเอกก็ขายอยู่ค่ะ เสี่ยเอกขายอันนี้ก็โอ้ คมหลายเขาสิเอาออกจั่งใดล่ะสิปลูกต่ออยู่บ่นี่อันนี้ กระปุกนี่ก็หัวแต่ซื้อมานี่ค่ะ ยกแผงเพิ่นเลย อันนี้ เป็นไม้เลื่อยตรงนี้ รั้วค่ะ ถามว่าก็แบ่งออกมาจากตรงนี้ล่ะ นี่จนบ่มีเวลาเบิ่งค่ะ ดินก็ผสมเอา ใส่ทรายจักหน่อย กับดิน ดินที่มันซื้อมา เดี๋ยวก็สิไปซื้อหินมาใส่ค่ะ หินนะ ไก่ก็หลายหลายบ่แม่นไก่เจ้าของเนี่ยค่ะ
เปิดประตูได้ไหมเขา
ไก่เพิ่น อันผู้ใดอยากกินต้มก็บอกเด้อค่ะ
เอานี้
เพิ่นให้กินอยู่
เดี๋ยวเปิดประตูเปิดประตูแล้วไกไกมันเขามาเลย
ได้ตีเขาเจ้าจะพูดหมด
อันกินได้ตัวใดบ่แม่นไก่ตีค่ะ <laughs> กินได้ค่ะ ไก่เขามาบ้านเฮากับไก่เฮาค่ะ
จับต้นนั่น
<laughs>
ที่โอกาส
เฮ้ย
โอ้จอตัวนี้
ข้าไปเลย
โอ้เขาใส่เครื่องใน
นี่ค่ะ
เรื่องดีครับเพื่อน
เขายกเครื่องในใส่ตัวนี้ เล่นที่บ่นี่
อ่ะ
เล่นหรือไม่บ่
บัวเป็นอะไร เราก็ระบัวปกติ
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล
เขายกเครื่องในใส่ตัวนี้
จากว่านั้นแสนนานก็บ่มีไผฮู้
ผมบ่ตี
มีแต่ตำนานเจ้า
ผมบ่ตี
เพิ่นถือต้มมาเนี่ย
ผู้ยิ่งใหญ่
บ่ได้ไปกับเมียพร้อมบัดนี้
บิดบิดขึ้นไงโอ้ยหน้าจอยังขึ้นปกติเลย
เออ
ที่ดีเพียงเนี่ย
บอกแจ้ง
ผมไม่ขี้เล่นที่นี่แล้วมันขายบ่อย จะอยากขายอยู่
ผู้ที่ครองบา
เขาจะ
ขายขาดทุนค่ะสิ
ขายขาดทุนเลยขาย
จากว่าเป็นความ
ตัวนี้ห้อนเงินหลาย
แนว
โอ้ยรับเสีย
นี่ได้ไปซื้อขั้นนี้มานี่เลย
ขอถวายกราบ
ซื้อมือหนึ่งมานี่เลย
หกหมื่นเฮ้ยหรือไปเจ็ดแปดเจ็ดหรือเจ็ดอะไรวะ
เจ็ดหมื่นกว่า
เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ด
ขอให้องค์นาโค
ไปมา
ดอกกันน้องฟ้าคนนึงกันดาวดาวสองหมื่น
เมื่อดาวกับแพงเงินแพงอะไร
อืมทั้งหมดมันเท่าไหร่วะแสนคุณอ่ะ
มันร้อยห้าสิบไปเลย
แม่นแสนคุณอ่ะ
เรื่องขี้ดี ส่วนเมื่อไหร่ได้ห่วงที่ไหน
ใช่ เฮ้ยที่เขายกขึ้นไปเลยบอก ชุดแป้งหมดเลย
เขามีขายอยู่บ่กี่บาทนี่แต่
เอ๊ะ
บ่กี่บาทนี่เขาว่าก็เครื่องนี้โอเคครับ แห้งอะไรบิดบิดรอบมือโอ้ลอยลอยเจ้าลอย เออเซ่สบาย
มันตกมีมันเลย
คันว่าอยู่ต่อ
มันนี่ขนาดเล่นของไหนขนาดเล่นบอก
นาเรนี่ เราก็เลยบอก
เราส่งไปเขาใส่ใส่ขายซอย เราเลยราคาเลย มีอะไร
เพิ่นนั่นตัวฮอดเมียพุ่นน่ะว่าซื้อจักบาท
เอาละเราส่งไปเขาใส่ ได้ขายขาย ขายอยู่ มันหนาเล่นมันต่อที
ผมว่าถือตัวไปอยู่
สิ้นไป
เล่นไป ต่อถึงเลย
ท่านจะสิ้นไป
เขาเห็นให้ผมได้เลย
ลานไทย
แม่นบ่
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดา
น้องเขาเฮ็ดงานอยู่หั่น อยู่ตลอ
ไปเลย
เปลี่ยนใหม่ยังขึ้นเบิดปกติ
เลขเลย
ครับผม
ส่งให้เลย
โอ้ยฝน
นี่ก็สิเน้นเครื่องไปเลยแต่
ฟ้าครึ้มมาวังวังเที่ยง
สภาพว่าเป็นหยังก็ว่าต้องเครื่องไว้ก่อน
แม่น
วังเที่ยงพากันไปล่ำแดดเนาะซั่น
เอาเลขให้ เอฟ ซี
เดี๋ยวว่าสิไปซื้อหินมาใส่ใหม่เนาะค่ะเนาะ หาเสี่ยเอกพาไป มื้ออื่นพุ่นล่ะค่ะ ปลูกไปก่อน มื้อนี้บ่ได้เข้าไปหาปู่ปู่สิเว้าอีหยังให้ ปู่สิเว้าขวัญอีหยังเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานก็เว้าขวัญเสี่ยเอกเสี่ยเอกบ่ขึ้น เสี่ยเอกนั่งเลี้ยงลูกอยู่ข้างล่าง
ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้
เลี้ยงมาค่ะ เลี้ยงหมาเฝ้าบ้าน คาบแต่ของ มื้นมื้นหมาก็ได้
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพ
เดี๋ยวว่าสิไปซื้อหินมาใส่ใหม่เนาะค่ะเนาะ
วังอึ้ง
หาเสี่ยเอกพาไป
อนันตนาคราชองค์ใหญ่
มื้ออื่นพุ่นล่ะค่ะ
ป้องโพยภัยให้
ปลูกไปก่อน
อยู่ดี
มื้อนี้บ่ได้เข้าไปหาปู่ปู่สิเว้าอีหยังให้ ปู่สิเว้าขวัญอีหยังเนาะค่ะเนาะ
ทำบายสีขอพึ่ง
เมื่อวานก็เว้าขวัญเสี่ยเอกเสี่ยเอกบ่ขึ้น เสี่ยเอกนั่งเลี้ยงลูกอยู่ข้างล่าง
เอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวน
เลี้ยงมาค่ะ เลี้ยงหมาเฝ้าบ้าน คาบแต่ของ มื้นมื้นหมาก็ได้
เรียนหมดเหลืองเหลือง
เสี่ยเอกก็ยากก็นำหมานะคะเนาะ มื้อใดก็ต้องหอบแนวกินมาให้เด้อค่ะ อยู่หอก็เลี้ยงค่ะอยู่หอหอปู่ โอ้ยฝ่ามืดมาแล้ว ฝ่ามืดมาแล้วเสียเอ้ย ฝ่าเฮเตอร์ บักมืออีกแล้ว อ้วนหลายก็อยู่ยากค่ะกีบโผมันลง อ้วนหลาย กินหลายหลาย จะต้องไปออกกำลังกายแล้วกัน ออกกำลังกายลดหุ่นแล้วนี่ น้องสาวหุ่นดีมื้อนี้ก็งานเกิดน้องสาวแล้วค่ะเนาะอืม ก็สิไป เซอร์ไพรส์น้องสาว นั่นนี่หิวไหม
ฮะ
นั่นนี่หิวมือเปื้อนอยู่ เอาไว้ในรถก็ได้ ฝนกับสิตกข้ามเฮาแล้วเนี่ย ปิดประตูหน้าต่างทางนี้นะเจ้าเนี่ยฝนสิสาดเข้าของ มันสิตกอีกแล้วนี่มันมืดไปแล้วนี่ ต้นนี้ผู้ให้หลาย เลี้ยงไว้ค่ะเลี้ยงไว้อะ เลี้ยงใหม่ให้งาม แต่กี้ แต่กี้งามหลาย ก็รู้มีเวลาได้ดูแลจากสีเขียวกลายเป็นสีม่วงแล้วนี่ ต้นไม้ก็คือคนเนาะค่ะเนาะ ต้องการพรวนดินใส่ปุ๋ย ต้องการคนดูแล บ่ต่างจากคน ต้องการอาหารคือกัน สารอาหารหมด ก็ตาย คนเราอยู่ซื่อบ่มีเงิน ก็ตายคือกันค่ะ คันบ่หาก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ ต้องสู้ชีวิต ถ้าให้ไผยื่นให้บ่ได้ค่ะ ต้องสู้ด้วยตัวเจ้าของเอง ขอไผไปจนตายบ่ได้ค่ะ สิขอแม่ขอพ่อไปตลอดชีวิตบ่ได้นะคะเนาะ ขึ้นบ้านใหม่ ให้ให้เฮ็ดแบบว่ามีหม้องพักหม้องหยังค่ะ เพื่อสายบุญมานะคะเนาะ มาหาปู่ไหว้ปู่ ว่าสิเฮ็ดเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือความฝันแต่โดนเนาะค่ะเนาะ คิดกันไว้ว่าสิเฮ็ด เว้ากันกับเสี่ยเอกว่าสิเฮ็ด บรรยากาศดีดีค่ะอยู่บ้าน เสี่ยเอกมีแนวทางให้ เอฟ ซี บ่คะมื้อนี้ ฮะเสี่ยเอก มีแนวทางให้ เอฟ ซี บ่คะมื้อนี้
นี่แต่หกสองก็สี่หนึ่ง
หกสองกับสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ แนวทางเสี่ยเอกเนาะมื้อนี้ ผู้ใดมักก็ไปหาซื้อไว้ จัดไปเลยค่ะเด้อแนวทางของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฉพาะมื้อนี้นะคะ หกสองกับสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิเก็บแล้วค่ะฝนตกฝนสิตกค่ำแล้วไปเบิ่งแนวทางปู่ว่าปู่สิให้ตัวใดนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวว่าก็สิเข้าไปบอกในกลุ่มให้ค่ะ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มมันก็ add ไลน์มาได้ค่ะ add ไลน์มาเบอร์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดหกสี่เก้าแปดหนึ่งนะคะ ที่เสี่ยเอกโทรขึ้นนะคะศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดหกสี่เก้าแปดหนึ่ง add ไลน์มาได้ค่ะ อันว่าคือหนาวันจะไปเขาเนาะค่ะนี่เป็นเป็นรูปวันขึ้นมา เอก เอาอันนี้ไปตั้งไว้ทางอันนี้สิเอาต้นไม้ไปว่าง เนี่ย ย่านหมามัน หันบ่เอาตั้งไว้สูงหมามันขวมแท้ค่ะ หมาก็มีแต่ตัวมึนมึนค่ะ
ตอนนี้มาจัง
อันนั้นน่ะเนาะเนี่ยเนี่ยตั้งโต๊ะนี่ไหม นี่โต๊ะนี่ไหมเอาไปไว้แก่ๆนะ ว่าจะเอาต้นไม้ไปว่าง ย่านหมามันเหยียบทั้งวัน หมาหน่อยห้องแล้วหมาหน่อย
อ๋อชนะนี่
แม่นบ่หมาหน่อยห้องบ่
อืม ไอ้ อืม
ค่ะนี่นะคะเนาะ ต้นไม้ที่วัน
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะกันจะได้บ่พลาดคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ